บรรยากาศการทำหน้าที่กัลยาณมิตรชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดกระบี่ เป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งทีมงานได้แบ่งกันทำหน้าที่ เพื่อให้ชายแมนๆได้รับรู้ข้อมูลในการบวชอย่างทั่วถึง ซึ่งนับว่าเป็นการวางแผนในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม มีความสมัครสมานสามัคคี โดยในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชายแมนๆหลายท่าน สมัครบวชทันที เพราะทุกคนต่างเห็นตรงกันว่า โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้บวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่อีกด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนชายแมนๆของคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดราชบุรี ให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับความสนใจจากชายแมนๆหลายท่าน เขียนใบสมัครบวชทันที เพราะว่ามีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญได้บวชเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่อีกด้วย ซึ่งการจัดโครงการบวชในครั้งนี้ นอกจากจะเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์แล้ว ผู้เข้าร่วมโครงการยังจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา ใช้เวลาระหว่างเข้าร่วมโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุด และห่างไกลจากอบายมุขค่ะ